อ่านเมื่อก่อนผู้ใดเขียนมา
ใช่เบิ้ง
โอ้ย
อุ้ยคือว่าจังสั้นจากผู้เท่ากันถึงผู้เท่ากันพะนะ
พอ
โอ้ยเนาะ
พอ
พอ
โรงเรียน
ห่วยเป็นแม่นหยังบาดนี่อ่านเบิ่งหนู
มัน เขียนมาว่า
ไม่อยาก
ลูกข่อยบ่มีสิทธิ์สอบนะหมู
ฮะ
อ้าบ่มีสิทธิ์สอบจะได้ห้าขวบว่ากูก็ช่องไปเรียนอยู่
นั่นละ ไปหลงเชื่อจะลูกเจ้าของเห็นมามาขอเงินเอาชูมือชูมือกับจังท่านแนว
โอ้ย
ลูก
หันว่า
ของเจ้าเกเรมากไม่มาโรงเรียนจากเทีย
ฮะ
ขอให้ผู้ปกครอง ดูแลดูแลด้วย
หัวใจของแม่แทบจะไหวปราณเมื่อท่านผู้อำนวยการ
นั่นนะว่าแต่เจ้าลูกเจ้าของดีหลาย
แจกรายงานผลการเล่า เรียน
มันก็จะมา
เปิดดูรายงานติดรอบผ่านเพราะการขาดเรียน
แม่กูส่งเรียน
ลูกเอ๋ยแม่มึนวินเวียนลูกไปเรียนหรือไปไหน
ตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆ
กัน
แม่อุตส่าห์ตำบักหุ่งบักหอยส่งเรียน
ไปไป ไป
ที่แรงแรงเศร้าเฝ้าคอยตักเตือน
กันเนาะ
ไปยาย
แต่ลูกแม่ลืมเลอะเลือนไป
เอา
คบเพื่อนมัวการพนัน
ให้เห็นกับตาซะก่อนไง
ติดเหล้าเมายา ลูกจ๋านี่อะไรกัน ใจแม่มันโดนมีทัน ความฝันแม่พังทลา
ลูกข่อยบ่ไปโรงเรียน
ย ลูกจ๋า
เริ่มตีตนไปก้อนไข่หลาย
ลูกอย่าลืมตัวลงตน ฐานะยากที่มีจน แม่ทุกคนทุ่มเท ใจกาย
ไอ้ลูกไอ้ลูก
แม่ทุกรำเค็ญ แต่อยากเห็นลูกสบายก่อนนอนขอพรบอนไว้ ให้พระคุ้มครองเบิ่งแยง กลับใจสาลูกแม่คอยห่วงใย แม่พร้อมยอมให้อภัย กลับใจสะเดิดของแพ้ ผิดพลาดพลั้งไป บ่มีใครมาหักแพง แม่นี้ยังคอยเบิ่งแยงหักแพงลูกดังดวงใจ
โอ้ยไป ขอสิพาไปหาครูอยู่โรงเรียน
ไปไปให้ ไป
โอ้ยกันไหนจังว่าลูกอีฉันบ่มีสิทธิ์สอบ พอ อยู่เรียนโรงบ่
โรงเรียน
อยู่โรงเรียนบ่
กลับใจสา ลูกแม่คอยห่วงใย แม่น้องยอมให้
มันบ่แม่นใจลูกเจ้าลูกไข่ก็เป็นได้
อภัย กลับใจซะเด้อคำแพง
โหโห
ผิดพลาดครั้งไป
ไปใส่
บ่มี
บอกให้มาเรียน
ไผมาหักแพง แม่นี้ยังคอยเบิ่งแยงหักแพงลูกดังดวงใจ
กูเฮ็ดหยังจังซี่ แม่บอกให้มาเรียน แม่บอกให้มาเรียน
หาหมกใจมึงเอ้ย
สูงหยังแม่บอกให้มาเรียน นี่บอก ฟาดที่โถ โอ้ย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 
บ่สวกูต่ำบักฮุงบักหอยตากแดดตากร่มหน้าดำหน้าเละหน้าเขาฟ้ากูก็โอดเอาเพียลูก สองมาลงหลอกลงเรียนกูก็ว่ามันสู้ได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด บัดกูนำมาเบิ่งโรงเรียนแล้วสู้จังไหนจังเป็ดจังเสีย
แม่ แม่หนูขอโทษ
มาเสียหมกเสียใจก็กระเดียแท้
เจ้านี่มันบ่ชัวใจลูกเจ้าดอกลูกไข่มันก็ชัวมันเป็นหัวหน้าหมูทักกี้กันเลย
คอยบ่ได้เป็นหัวหน้าคอยเป็นเจ้ามือซื่อ
นั่น มันยังไปไงกว่านี้อีกแล้วบ้านเนี่ย
ๆโอ้มึงเอ้ย นี่ล่ะลูกเต้าบ่ฟังความพ่อความแม่
ขย้อนขย้อนกูได้ยินมันมาไปโรงเรียนไปโรงเรียน
อุตส่าห์แม่หาเงินหาข้ามให้ร่ำให้เรียน สู้เป็นหยังจังพากันเปลี่ยนจังสี่
จำไว้บ้านนี้สู้สิเฮ็ดอีกบ่
เฮ็ด
ว้ายเฮ็ดแม่มึงจังไหนหันบ่ โอ้ยแม่เราขายตำบักฮุงบักหอยทรงเลี้ยนกุละว่าแม่สูสิเป็นคน
ยามไม่บ้านเนี่ย
เป็นคนดีของแม่เด้อลูกหลาเด้อบ้านนี้
ค่ะ
สู่ยาเฮ็ดจังสี่อีกจักเทียตั้งแต่มึงเป็นกระเทยกระสัวพอแห้งแล้ว
นักเรียนนักเรียน เบื่อ
นางเนียน
โอ้ยยาวเบียร์มาให้นักเรียนอีกอยู่
เนี่ย
บอก
มันจะเป็นคนดีได้จังไหนฮะเนี่ย
เอาให้แต่เอาให้ที่
นั่นนั่น
นี่อยู่รีบผู้เดียว
มึงแอบบ่ดีแท้เอามานี่ ลูกไผ่กระชังแม่ไม่ได้กระชั่วป่ะเนี่ยกูให้กระต้ามากูแค่
ยาย คอยบอกคอยสอนเอาพี่ดามเทียเบียดามที่ อันบ่มีความหักอหย่างสีไงทุกความหักของ
มันบ่แม่นด้ามทีเดี๋ยวมันมาทุ่มือ